โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะฟูลมูนแล้วทุกคนโอเค ไปประจำที่ อุ้ยนี่ฟูมูลแล้วทุกคน นับเลย สาม สอง หนึ่ง ไปไปไปกันไปกันตรงไหนตรงไหนทางนี้ ฮึบฮึบฮึบ ทางนี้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 อึ๊บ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  เอ้ามีคนตกไม่ผ่าน สาม สอง หนึ่ง เอ้า คนนี้ยังไม่ประจำที่เลย สาม สอง หนึ่ง ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ หนึ่ง โอ้ยทำไมใครไม่กดเนี่ย โอ้ยครูพี่เขาขยับอ่ะ โอ้ยทำไมไม่ได้ ฮะต้องเปิดด้วยเหรอ สาม สอง โอ้ยเปิดไม่ได้ ทันปะ ไปไปทางนี้เลยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นสีแดงเมื่อกี้เห็นสีแดงทุกคน <laughs> เมื่อกี้พี่เห็นสีแดง เฮ้ย เฮ้ยจริงทุกคนพี่เห็นสีแดง โอ้ ยังไม่เข้าเลย เออ ปึ๊บเข้ามาเลย สีแดงอยู่ด้านด้านด้านข้างทุกคน สีแดงอยู่ด้านข้าง อุ้ยทางตัน เวลาก็ยังไม่หมด เออ จะหมดฟูก่อนเนี่ยใครไม่รู้ ทำภารกิจไม่เสร็จ หาทางออกก็ไม่เจอยากมาก ทางไหนเนี่ย เอ้าตายเนี่ย เอ้าตายอีกแล้ว ตรงนี้ตายเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย วู้ เอ็กซ์ตีค่ะแต่พี่โอ้ จบแสงพอดี อู้ทุกคนได้แล้วได้แล้ว อู้ ปึ๊บ อู้ได้ใส่เฟืองแล้วแล้วพี่ได้ทำคนเดียวอ่ะถือว่าพี่โดนถือว่าพี่เอาเปรียบเพื่อนไหม ได้นะทุกคน นี่ อ่ะเฟืองแดงดีกว่า อู้ พี่รู้สึกมั่นใจได้เลยว่าถ้าเฟืองสีฟ้า มันจะ พายุมันจะใหญ่ โอเคทุกคนพี่เทียสาวนะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะมาจ่ายสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาจ่ายนะคะทุกคนจ่ายเงินม่วงเพื่อ สำเร็จ quest นะทุกคน quest หนึ่ง ก็คือพี่เปิดเผ่าไปทั้งหมดห้าครั้งนะทุกคนโอเคทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปจ่ายกัน นี่ สองพัน สองพันนะทุกคนโอเค ปึ๊บนี่โอเค จ่ายแล้วนะทุกคน โอ้พี่จ่ายแล้วทุกคนโอเค โดดดงเด้งดงเด้ง โอเคทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาจ่าย quest ที่สองนั่นเองนะทุกคนพี่ก็เปิดเผ่าครบห้าครั้งแล้ว โอเคทุกคนพี่จะต้องจ่ายสองสองห้าศูนย์นั่นเองนะทุกคน โอเคทุกคนไปทุกคนจ่ายกันเลยดีกว่า นี่ ปึ๊บ อ้าวเหลือยี่สิบบาท ตึงตึงตึง โอเคทุกคนบ๊ายบาย โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปจ่ายนะไม่รู้ว่าจ่ายได้ยังอุ๊ย เนี่ยทุกคนจ่ายได้แล้ว ก็ไม่รู้อ่ะ ปึ๊บ ต่อไปคุณพ่อสำหรับไออแล้วโอเคทุกคนมันก็สามารถทำเผ่ากันได้เลยวะ ไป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 ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว มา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  เออ เออได้ ปึ๊บ ไปไปไปเล่นเผามกดกันทุกคน เอาตายเลย เอาหลอกอะทางหลอก ฮู เออเฮ้ยทุกคนคนที่ไม่เคยผ่านด่านเลยอ่ะ เอ็นเอ็นอันเนี้ย เอ็น จี โอ อ่ะเขาผ่านเฉยเลยทุกคน ปึ๊บ วู้ได้แล้ววู้พี่ก็เชียร์ พี่ก็จบ tier ห้าแล้วทุกคนปึ๊บ เอาเฟืองสีฟ้าเลยทุกคนเพราะว่ามันจะพายุใหญ่ขึ้นทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่ต้องจ่ายด้วยนะทุกคนสามพันนะ ถ้าจ่ายสามพันนี่เป็น tier อะไรอึ๊บนี่จ่ายแล้วทุกคนสามพัน tier หก tier หกแล้ว เย่เย่เย่ไม่ไม่ไม่ช่วยเขาได้ช่วยเขาได้ ไม่ติด quest บาบาบา ช่วยเขาเลยทุกคน บาบาบา เอาคนนี้เอาคนนี้ให้คนนี้ เอ็น จี โอ ไม่ต้องเออ เฮ้ยขยับไปมาได้เฉย ปึ๊บไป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 เขากดเขากดเขากด ไม่ใช่ว่าตัดนะไม่เอานะ เฮ้ยทำไมเสร็จ quest เร็วจังอะ โอ้มีพี่คนเดียวที่ช้าอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โห เขากดคนลึกลับซับซ้อนอ่ะทุกคน โอ้วตัน เฮ้ย มีตัวก่อนแล้วเฮ้ยเกือบไม่ทันอ่ะ โอ้โห เอ้ามันยังมี เอ้ามันมีเวลา เอ้าแต่ว่า ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวค่อยอ่านทุกคน จะหมดฟูยังยังทุกคนยังทำต่อได้ ยาวๆยาวๆใครจะทำต่อรีบมา รู้สึกว่าขึ้นเร็วขึ้นแล้วทุกคนสงสัยเริ่มชิน กับการขึ้น เอ๊ะไม่นับรับเองก็ได้สาม สองหนึ่ง เออเออ ตันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยทำไมเสร็จ quest กันเร็วจังเลยนะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน มีพี่คนเดียวที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ จะเจอยังทางออกอะเวลาจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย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 จะหมดเวลาแล้วทุกคน อุ้ยทำไมเวลามันลดเร็วจัง วู้ นะพี่ไม่สนนะพี่รีตัวให้หมด โอ้โหทำได้ยาวๆทุกคนมันมืดมาก นี่ มืด ทำได้ยาวๆ แต่ว่าตอนนี้มันก็กำลังจะตกนั่นแหละทุกคน เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดฟูแล้ว รีบด่วนด่วนเลยทุกคนรีบด่วนด่วนรีบด่วนด่วนรีบด่วนเฮ้ยมีใครจะทำต่อไหมมีใครจะทำต่อไหม ไม่เอาไม่เอาแต่ว่าเขาจะขึ้นมาคันไหม ประเด็นนะคะประเด็นคือ เอ็น จี โอ ยังไม่ได้เผาเลยนะคะ เอาสู้กันเหรอ อ้าจบแสงละเขิน พี่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนพี่ก็ทำถึงเที่ยหกเลยโอเคทุกคนพี่ว่าพี่จะไปเปิดเผานะทุกคนแล้วก็ ประมาณนั้นแหละโอเคทุกคน บ๊ายบายนะทุกคน